ไม่อยากร้องจะมุดหนีทำไมไม่ใช่ป่า และนี่คือหอกใส่เต็มตี้ลงใน Warzone จะเป็นยังไง มาดู
มาร์กหนึ่ง
เอาหอกขึ้นเอาหอกขึ้น เตรียมซัดเลยลูกพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว หลบหลังรถหลังรถ เจ็บเจ็บ
เอา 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 เอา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 
เอา
ลูกพี่ลูกพี่
นี่นี่นี่
เอาเอาเอา
มันเล่นผมอย่างเดียวเลยดิ
เอา ยิง
Enemies dropping into the AO.
ยิง ปาหอกปาหอก
ปาไปปาไปปาไป
อู้
คุณยาน มันลวก
Enemy here.
เอา หัวเรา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 
The enemy is attempting to exfil. Move to intercept.
นี่ครับ
Enemy attack helos in the area. Target that bird. Secure the cash.
โอ้ลูกลูก
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอีกตัวอีกตัวนี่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 
โดน โดนโดนหอก
คุณยานแทงแทงได้แทงได้
ไม่มีหอก ไม่มีหอก
แทง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Better luck next time.
ข้างหลัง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 ตรงนี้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 
Moving this way.
โดนโดนโดนหอกโดน
นี่แน่เสียบเสียบเลย
คุณยานตรงถนนครับ โอ้ โอ้ลูกโอ้ลูกโอ้ลูก โอ้
กำสตันรอเลยครับ ผมโยนสตันแล้ว
ไป โอ้ลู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 นี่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 
Enemy visual.
รถเหยียบใคร
รถเหยียบเกิน ใครโดนรถเหยียบ
เอาแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ